ตอนนี้พี่แจ็คเดินอยู่ที่ตลาดธงแดมุนชีชัง คนไทยเรียกตลาดอาม่า มันก็จะเป็นตลาดที่แบบขายแบบทุกสิ่งอย่าง เหมือนกับธงแดมุนที่เกาหลีที่โซล ก็เป็นที่ช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยว เนี่ย เป็นตลาด มีขายของกินของใช้ เครื่องสำอางของแต่งหน้าอะไรเงี้ยมีทุกสิ่งอย่าง นี่เป็นพวกขนม
เออ
อืม
ร้านเมื่อกี้อ่ะร้านเมื่อกี้ที่เราแวะอ่ะ
อ่า แบบนี้น่าจะอร่อย ก็จะมีแถมสองแถมหนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งวอน
อืม อันนี้ช็อกโกแลต
สี่กล่องเหรอ อืมอืม
อันนี้อร่อย ช็อกโกแลตรสส้ม ก็ถ้ามา เอ่อ เกาหลีที่เชจูก็มาซื้อของที่นี่ก่อนจะขึ้นเครื่องบินกลับนะ เป็นของฝาก เพราะว่าตลาดตรงนี้มันอยู่ใกล้สนามบิน เนี่ยจะมีแต่แถมแถมหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งอย่างตรงตะกี้ข้างในหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สี่อัน
อืม
หนึ่งหมื่นวอน ก็มีให้ชิมด้วยนะ
อืม
White chocolate.
อันนี้เอาไหม
อ๋อ
Cover white chocolate.
Orange dry orange
Mm, orange.
อ๋อ
โอ้ยอันนี้สี่กล่อง
อืม มันเป็นส้มจริงๆ แล้วเขาแบบ
ก็คือส้มเลยอ่ะ
เหมือนว่าฟรีซแห้ง
ใช่
อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม เพราะตลาดเนี่ยมันก็จะเดินช็อปง่ายมากเลย เนี่ยเดินตรงตืดอย่างเดียว แล้วก็เดินกลับมา มันจะยาวไปเลย หลาย น่าจะเป็นร้อยเมตรอยู่ เพราะตอนนี้เราอยู่ใต้ดิน ข้างบนเป็นถนน มันก็จะเรียง พอดีพี่แจ็คลงมาจากประตูสิบสอง มันก็จะเรียงไล่ไปเรื่อยๆ สิบ สิบเก้า แปดเจ็ดหก อะไรเงี้ยไล่ไป ก็แล้วแต่ว่าเราจะขึ้นตรงไหน
อันนี้ประชาสัมพันธ์
เขาก็จะมี information นี่
ใช่ information
information เพื่อ
แล้วก็เดินตรงไป
เอ่อ
อ๋ออ้าว
ฟากนู้นมันเป็นอาหาร
อืม
อันนี้ก็พวกเครื่องสำอาง เนี่ย พวกมาร์กหน้าอืม
ใช่ใช่
เนี่ย ตรงด้านนู้นก็จะเป็นแบบ
ไงร้านอาหารที่เขาบอกให้ให้เดิน่ดูหน่อยไหมคะ
อาหาร ใช ไปดูร้านอาหารนิดนึง มันก็จะมีแซมๆร้านอาหารด้วย